พบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับผมวันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับเป็นรถ Civic EK นะครับ ปี 97 นะครับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเครื่องรหัสนะครับ D16Y8 นะครับ VTEC นะครับตัวนี้ครับ ก็ จะเป็นตัวท็อปนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับผมตัวนี้ก็เราได้ทำการ จับการเปลี่ยนสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมปกติเป็นสีแดงเลือดหมูตอนนี้เราทำเป็นสีแดงสดให้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวยังไงเราก็ไปชมกันนะครับว่ารถจะมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคครับไปนะครับ เก็บสภาพเรียบร้อยนะครับพร้อมขายแล้วคันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมีอะไรบ้างนะครับรถคันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม โอเคครับมาอันดับแรกเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ล้อ นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นล้อ S1 นะครับก็หน้ากว้าง8นิ้วนะครับผมก็คือตัวนี้ สภาพ กริบเลยนะครับล้อแทบจะไม่มีรอยนะครับตัวนี้ครับผมก็มาพร้อมกับยางแฮนคุกนะครับผมยางตัวนี้ก็คือนะครับผมดูปีให้ก็อยู่ประมาณปี18 19น่าจะนะครับ18นะครับผม ตัวนี้ก็คือดอกยางยังแน่นอยู่นะครับผมก็คือใช้ได้อีกสักพักนะครับเพราะว่ารถมือ2ก็มาตามสภาพเจ้าของมือ2นะครับยังไงถ้าเก็บก็ลูกค้า ใช้ไปได้อีกสักพักเลยครับตัวนี้โอเคครับล้อสวยมากโอเคครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ฝากระโปรงนะครับตัวนี้เป็นฝากระโปรงคาร์บอน แท้นะครับผ้าลาย2นะครับผมตัวนี้ฝาแท้สภาพกิฟ นะครับเงาแลกเกอร์ไม่มีร่อนนะครับผมตัวนี้สวยๆเลยเนี่ยนะครับโอเคครับผม ก็จะมีเป็นกระจังหน้า โอเคครับก็จะเป็นฝากระโปรงเสร็จนะครับก็จะเป็นกระจังหน้าตัวนี้กระจังหน้าแต่งนะครับเราก็ทำสีตัวเดียวกับรถนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะเป็น ข้างล่างเราก็จะเป็นลิ้นหน้านะครับผมตัวนี้จะเป็นลิ้นหน้าของ SIR นะครับผมตัวนี้เราก็ทำสีดำ สภาพสวยๆเลยทรงตามทรงหล่อๆเลยครับของ EK ตรงรุ่นนะครับตัวนี้ สวยมากครับผมรถ นี่นะครับจะเป็นสีแดงสดนะครับผมตัวนี้เราเพิ่งทำสีมาให้ใหม่นะครับก็คือเอาง่ายแล้วก็อาบน้ำมาให้หมดทั้งคันนะครับตัวนี้เพราะว่าสีเดิมมา จะเป็นสีแดงเลือดหมู สีก็จะไม่สวยนะครับสีแลกเกอร์มันก็จะมีร่อนบ้างนะครับแต่ตัวนี้เราทำสีใหม่เป็นแดงสดทั้งคันนะครับตัวนี้ สวยมากนะครับกริบเลยนะครับสีสวยใสเงานะครับ ตัวนี้ไม่มีชนนะครับผมรถคันนี้ สีหน้าหลังเดิมนะครับหน้าหลังเดิมเลยสภาพสวยๆแต่เราแค่ทำสีเฉยๆนะครับ จะไม่มีรอยชนรอยอะไรเลยครับตัวนี้มีแค่แลกเกอร์ โอเคครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นกันสาด ตัวนี้ครับกันสาดตัวนี้เป็นกันสาดแท้ของ EK นะครับของญี่ปุ่นครับตัวนี้ โอเคครับ ตัวนี้ ภายในนะครับเบาะจะเป็นเบาะเดิมนะครับ ฟองน้ำแน่นๆนะครับผมไม่มีขาดนะครับฟองน้ำสวยนะครับ แน่นหมดนะครับก็จะเป็นตัวแต่งที่เป็นพวงมาลัยนะครับผม ของ OMP นะครับผมตัวนี้ครับ ก็จะตามด้วยนะครับเป็นวัดรอบนะครับ3ตัว วัดความร้อนวัดรอบวัด นะครับตัวนี้ครับผม วิทยุเดิมนะครับติดรถตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ออโต้นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับผม ปูพื้นนะครับปูพรมใหม่หมดทั้งคันนะครับผม ตัวนี้ครับ แผงประตูสวยๆนะครับตัวนี้ครับสวยมากนะครับ เดิมทุกทั้ง4บานนะครับผม ครับผม สภาพจะสวยมากนะครับไม่มีขาดนะครับฟองน้ำทุกตัวใหม่หมดแน่นเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม สะอาดมากนะครับรถสะอาดคลีนๆนะครับ สวยมากเบาะเดิมนะครับ สภาพอย่างนี้หายากนะครับผมน่าจะมี 90% ได้ภายในนะครับสวยหมดนะครับ ดูลองชมกันดูก่อนนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ รับประกันเลยว่าสวยแน่นอนครับใครได้ไปไม่ผิดหวังครับลองดูลองมาชมกันได้ครับ ครับก็ เราก็ให้ดูเรียบร้อยนะครับก็เป็นคร่าวๆนะครับถ้าเกิดใครสนใจมาดูตัวจริงได้นะครับผมรถจะอยู่ที่สมุทรปราการเทพรักษ์นะครับผม ราคานี้นะครับเราก็เปิดตอนนี้เราเปิดไว้แค่ 69,000 นะครับผมสภาพนี้เลยนะครับได้สภาพสวยๆอย่างนี้พร้อมใช้เลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็ 0800733492 นะครับก็คือโทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับเพิ่มเติมได้นะครับผม ส่วนตัวจริงใครอยากมาดูก็แวะมาดูได้นะครับผมก็คือโทรมาสอบถามกันก่อนแล้วก็นัดเวลาเข้ามาดูได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามกันต่อไปนะครับผมโอเคครับวันนี้ ครับฝากช่องด้วยนะครับตี้ติ๊กรถมือ2ครับผมสวัสดีครับ